แม้ว่าตลาดรถตู้ทุกวันนี้ Toyota Hiace หรือ Toyota Commuter จะครองตลาดโลกประมาณ 4 ใน 5 แต่ก็ยังมีคู่แข่งบางค่ายที่ยังทำตลาดอยู่ ซึ่งเมืองไทยก็ขายด้วยนะครับในชื่อว่า Nissan NV350 Caravan หรือ Urvan ในบ้านเรา หลังจากที่ทำตลาดในปี 2012 แต่ยอดขายนั้นไม่ประสบความสำเร็จเมื่อเทียบกับคู่แข่งเจ้านั้น ซึ่งต้องยกให้เขาไปแล้วนะ ก็มีการ Minorchange ไปรอบหนึ่งเช่นกัน และนี่เป็นการ Minorchange ครั้งที่ 2 ของ Nissan Urvan หรือ Caravan โดยจำหน่ายที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ เริ่มจากงานออกแบบภายนอกกันก่อนนะครับ สิ่งที่ปรับก็คือกระจังหน้าที่มันดูเหมือนกับ Nissan Navara และรถเพื่อการพาณิชย์ของ Nissan หลายๆรุ่นเลย มันจะดูบึกบึนกว่าชัดเจน และที่สำคัญไหนๆเข็น V-Motion ไม่ขึ้นแล้วก็ปรับหน้าใหม่ให้มันดูแกร่งขึ้นนั่นเอง ส่วนไฟหน้าก็มีการปรับโคม LED ใหม่ โดยจะมีไฟหรี่อยู่ข้างบน และด้านล่างก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ LED ด้วย และกันชนหน้าที่ปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น โดยจะมีกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ โดยไฟตัดหมอกอยู่ด้านบน และช่องตกแต่งอยู่ด้านล่าง อ๋อโลโก้นิสสันก็ปรับเป็นของใหม่แล้วนะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็ติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วย ทีนี้ก็ต้องบอกกันก่อนว่าสำหรับนิสสันรุ่นใหม่นั้นก็จะใช้ชื่อว่า Caravan เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นรุ่นเพื่อการพาณิชย์จะใช้ชื่อว่า NV350 Caravan อยู่ แต่หน้าตานั้นจะเป็นแบบเก่าแทน ส่วนด้านข้างกับด้านท้ายนั้นดีไซน์เหมือนเดิมทุกประการตามรูปนี้เลยนะครับ ส่วนภายในครับปรับไม่เยอะ โดยจะปรับแค่มาตรวัดที่มันดูมีมิติขึ้นพวงมาลัยก็เหมือนกับนิสสันยุคใหม่ๆทุกรุ่นเลย โลโก้นิสสันนั้นก็จะเป็นแบบดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกับกระจังหน้า ตกแต่งด้วยสีทองแดงบริเวณกรอบช่องแอร์ รวมถึงตกแต่ง piano black บริเวณฐานเกียร์ และแผงควบคุมระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ดีไซน์เหมือนกับนิสสันอีโคคาร์อย่างมาร์ชโนตอัลเมร่ายุคก่อนเลย แต่ปรับหน้าจอด้านในให้มันดูเชยลงแค่นั้น ในรุ่นท็อปก็จะมีการปรับเบาะนั่งให้มันดูดีมีชาติตระกูลตามรูปนี้และแค่นั้นนะครับ ออปชั่นความปลอดภัยนั้นสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือกระจกมองหลังนั้นจะถ่ายทอดภาพทางกล้องด้านหลัง ซึ่งก็จะเหมือนกับนิสสันเทอร่าอันนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของเวลาที่ไปขนของใช่ไหม แล้วปรากฏว่ากล่องมันบัง ก็จะใช้กระจกมองหลังแบบนี้ในการช่วยให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สำหรับหน้าใหม่นี้ก็ได้ขุมพลังอยู่ 2 แบบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ โดยจะมีทั้งขนาด 2.0 ลิตรที่แรงสุด 130 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิด 178 แรงม้าที่ 4,400 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรที่แรงสุด 147 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 213 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที มันมีความเซอร์ไพรส์อยู่ที่ว่า ไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกอีกต่อไป แต่จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะพร้อมโหมดบวกลบแทน มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลัง และขับเคลื่อน4ล้อ เอาเป็นว่าสายรถตู้วินนั้นอาจจะตกใจว่า โอ๊ยทำไมไม่มีเกียร์ธรรมดา ทั้งที่รถตู้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้น ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเสียส่วนมาก แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเครื่องยนต์ดีเซลหน้าเก่านะครับก็ยังใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 129 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 365 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที และมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 5 จังหวะ มีเลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน4ล้อ เดาว่าประเทศไทยนั้นยังคงใช้เครื่องนี้อยู่อย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Nissan Urvan หรือ Nissan Caravan นั้น รุ่นย่อยที่ขายในญี่ปุ่นก็เกือบๆ100รุ่นเหมือนกันนะครับ โดยราคายังมีดังต่อไปนี้ แยกเครื่องยนต์ให้เลย ส่วนประเทศไต้หวันคาดว่าน่าจะนำเข้าเพียงแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น จะมีสเปคอะไรบ้าง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใจถึงหน่อยอาจจะอัดสเปคที่มากกว่าคอมพิวเตอร์โฉมปัจจุบันก็เป็นได้ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ